โอเค สวัสดีครับทุกคนนี่ผมอยู่กับพี่เรนะครับพี่เรสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับชินสวัสดีครับ
ก็คลิปนี้ผมว่าทุกคนรอคอยกันมานานนะครับ เราจะได้มาดูเขาเรียกว่าเป็นแบบ a day in life a day in life ของพี่เลนะครับ ซึ่งจริงๆพี่เลเนี่ยเขาเรียกว่ามีชื่อเสียงเรียงนามมากนะครับกับพฤติกรรมการรับประทานอาหาร แต่ว่าเดี๋ยวผมอยากจะให้ดูในหลาย ๆ มุมมากกว่านะครับว่าสาเหตุว่าเพราะอะไรทำไมอย่างไรนะครับ ถึงพวกเราแล้วกันมันไม่ใช่พี่เลคนเดียวเพราะผมก็จริงๆผมก็กินคล้ายๆพี่เลนะครับพวกเราทำไมถึงมีเหตุผลอะไรในการตัดสินใจทำอะไรหลาย
อืม
ๆ อย่าง ก็อ่ะเดี๋ยวเราเปิดคลิปกันก่อน อันนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟที่ fitwhey
ครับอยู่ด้านหน้า
นะครับ อยู่ด้านหน้าก็นั่งกินกาแฟกันอยู่
นั่งกิน pre workout
pre-workout งั้นเดี๋ยวให้พี่เลแนะนำ
meal
pre-workout meal วันนี้หน่อยมีอะไรบ้างครับ
อาหารเช้าผมเนี่ยจะไม่เหมือนชาวบ้านเขา
ครับ
ผมจะมีอาหารเช้า breakfast สองมื้อ
อืม
ผมตื่น7 โมงผมจะมี light breakfast light breakfast ผมก็จะอะไรที่มันง่ายๆเช่นแบบผมจะเดินสลึมสลือมากิน
อืม
oatmeal ก็มีหรือทำแซนด์วิชทูน่าอะไรประมาณเนี้ยง่ายๆหรือกินนม น้ำหวาน
คืออะไรก็ได้เข้าท้องอ่ะ
ง่ายๆอ่ะหลังจากนั้นผมก็จะเดินสลึมสลือกลับไปนอน
อืมครับ คือตื่นมาเอาแคลเข้าตัวก่อน
ใช่อันนั้นคือ light breakfast
โอเคโอเค
นะแล้วนอนไป2 ชั่วโมงผมตื่นไปทีตอน9 โมงคราวนี้เป็น full breakfast
อืม ครับ
เมื่อเช้าผมกิน full breakfast เป็นโจ๊กหมูไข่ลวกสี่ฟองจบเป็น full breakfast ผม
ครับ
แล้วก็ทำนู่นทำนี่กิจวัตรประจำวันตื่นละ แล้วก็มื้อเที่ยงก็จะเป็นผมสั่ง
อืม
KFC มาก็วันนี้ผมเห็นฝนตกไงแล้วนัดชินไว้ก็เลยแบบ
ครับ
ก็ KFC หลังจากนั้นก็จะเป็น light meal อีกแล้ว <laughs> light meal วันนี้ก็ผมก็หิ้วมา
อ่ะเปิดเปิด โอ้
ก็จริงจังอ่ะผมไม่ได้โกหกอ่ะอันนี้
เนี่ย
light meal อ่ะผมก็
น่ารักเลยฮะอันนี้ผมชอบตัวนี้มาก
หิ้วมาฝากชินด้วยอาหารคลีน
นาโชนาโช
มีน้องน้องแอนก็ทำอาหารคลีนมาก็ทานได้หมดอ่ะทั้งคลีนแล้วไม่คลีนก็ถ้ามันมีสารอาหารก็โอเคอันนี้ก็จะเป็น light meal ช่วงบ่ายละก่อนซ้อม
อืม อืม ครับก็คือจริงๆแล้วเหมือนกับพฤติกรรมการกินแทบจะทุกวันวันไหนวันซ้อมของพี่เลก็คือประมาณนี้อยู่แล้ว
ครับ ก็ประมาณเนี้ยฮะประมาณนี้ผมก็จะกินประมาณเนี้ย
ประมาณนี้เลย ประมาณนี้มาเป็นเวลายาวนานแล้ว
ยาวนานแล้วก็ระหว่างมื้อที่บอกบางทีก็จะมีขนมมีอะไรมาเดินไปเจอขนมก็ซื้อมาขนมถุงมั่งน้ำหวาน
อืม อืม อืมคือจริงๆผมอยากให้ดูก่อนนะครับว่าจริงๆอันนี้คือพฤติกรรมการกินจริงๆทุกอย่างเป็นเรื่องจริงทั้งหมดนะครับแล้วเดี๋ยวตอนเย็นน่ะผมจะไปกินข้าวพี่เลแล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยที่บายกัน
หมดเลย ครับ
ทำไมเราถึงทำอะไรกันแบบนี้ได้
เออ
โอเคก็อันนี้เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆกันก่อนนะครับว่าอันนี้เดี๋ยวเรากินจริงเลยผมกินโชว์เลยนะครับเป็น footage ให้ดูผมขอตัวนี้
ผมขอสามชิ้น
พี่เอแท็กก่อนแท็ก
แพ็ค
ไอ
เออโหน่ารักเชียว
โอเคก็เรามาอยู่ที่ร้านไอโกะที่ CDC นะอยู่กับพี่เลนะเราก็มาซัด post workout กันนะ post workout ที่เป็น
post workout
post workout จริงๆนะไม่ใช่ไก่น้ำแร่
ไม่วันนี้ไม่มีไก่เดี๋ยวแต่ก่อนอื่นขอบคุณเสื้อก่อน
ไม่ไก่น้ำแร่ ไอ
สปอนเซอร์ลง้มา
สปอนเซอร์
นี่ครั้งแรกเลยใส่เสื้อชินฮีโร่คันไงไม่รู้ ไม่เคยใส่
จุดธูปไหว้ขอบคุณอันนี้คือปกติของพี่เลจริง
ก็ปกติก็คือผมกินหลากหลายอ่ะ
ๆเน้นแคลอรี่
เน้นแคลอรี่สารอาหารต้องมี
อืม
nutrition ผมไม่สะกดคำว่าโปรตีนผมสะกดคำว่า nutrition
ครับ
ฉะนั้นคุณต้องมีคำว่า nutrition มี5หมู่6หมู่7หมู่อะไรเรื่องของมึงอ่ะมึงต้องมีมาครบอ่ะ
อืม อืม
จบ
แต่คือจริงๆสิ่งที่พี่เลพยายามสื่อมาตลอดเลยคืออาจจะเป็นเขาเรียกว่าความเข้าใจผิดบางอย่างของแบบ
อืม อืม อืม
เนี่ยความเรียกว่าความล้าหลังหรือความแบบโบราณ
มันไม่ใช่ความล้าหลังคือมันเป็นเหมือนกับว่า ความเชื่อหรือสิ่งที่คนเขารับรู้มาในรูปแบบหนึ่ง
อืม อืม
แล้วพอเขาได้ยินอะไรที่มันแตกต่างจากความที่เขาเชื่อมาเขาจะมองเราในมุมเดียว
ครับ อืม
เขาก็จะมองว่าเราอ่ะ
คือตัดสินไปเลยว่าเรา
กินแต่
อืม
carb กินแต่น้ำตาลซึ่งในความเป็นจริงเราสื่อ
อืม
เรากินทุกอย่าง
ครับ
สมมติว่าชินเนี่ยมีคนซื้ออาหาร clean มาให้ชินกิน
อ่า
กูเลี้ยงมึงกินไหม
อืมกินครับ
เขาซื้อมาให้ฟรีๆคุณไม่กินเหรอก็กินถูกไหม
อืม อืมอืม
วันนี้แบบเอ้ยซื้อไอศครีมมาให้กินไหมก็กินถูกไหมก็คือกินแบบ
กินครับ
หลากหลายอ่ะ
อืม
ได้ nutrition จากหลากหลายแล้วเราไม่เคยกินอะไรซ้ำอยู่แล้วไม่มานั่งกินไก่ทุกวันมันเป็นอะไรที่โบราณมากอ่ะ
อืม อันนั้นก็คือเป็นภาพจำเลยว่าแบบว่าโอ้โหมาถึงแห้งแบบ
ใช่ ใช่
ขาวๆจืดๆดูแล้วแบบไม่มี appetite อ่ะ
ถูก
ผมรู้สึกดูแล้วผมไม่ค่อยเจริญอาหาร
ใช่
เท่าไหร่ในความเข้าใจของเขาว่า clean นี่ก็ผิดเพี้ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือน
ใช่
มันโอเคมันโอ้โหไม่มีไขมัน
ถูก
ไม่มีน้ำตาลไม่มีโซเดียม
อาหารเจไปเลยไหมอ่ะ
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย <laughs> ไม่มีเหลืออะไรเลยประโยชน์ไม่เหลืออะไรเลย
ใช่ ใช่อาหารเจก็ไม่คลีนนะจะบอกให้เออ
วิตามินไม่เหลือเลยมันหายไปหมดเลยเราก็ทำมันไม่ได้นานนะพี่อืม
ใช่ ถูกต้องเอาเป็นว่าโฟกัสที่ nutrition ดีกว่าสารอาหารดีกว่าสารอาหารต้องครบผมไม่ได้บอกให้คุณกินไอติมทั้งวันถ้ากินไอติมทั้งวันสารอาหารก็ไม่ครบก็ไม่ใช่เงื่อนไขคุณกินพิซซ่าทั้งวันก็ไม่ได้เพราะพิซซ่ามันโปรตีนมันต่ำ
ครับ อืม อืมอืม ครับ
ก็ไม่ได้อยู่ดีถ้าคุณกินพิซซ่ามื้อนี้มื้อหน้าคุณก็ต้องกิน
อืม
เนื้อสัตว์เติมเข้ามาคุณต้องรู้อยู่แล้วคุณต้องคิดเองได้อ่ะ
อืม นี่ก็คือหมายความว่าในส่วนที่แบบอาจจะเราพูดถึงแคลอรี่นิดนึงถ้ามันเกินขึ้นมาทีนี้
อ่ะ
พี่เลก็อาจจะแบบไปบวกลบในการแบบซ้อมให้หนักขึ้น
ใช่ ถูกต้อง
เพิ่มเซตก็กูรู้เลยวันนี้กูกินอร่อยมาก็เอาไปบวกลบผมว่าแน่นอนพี่เลก็ต้องเคยนั่งคำนวณนั่งแบบ
ใช่ ถูกต้อง อ่าเคยเคยใช่
ช่างนั่งทำมาหมดแต่เราผ่านตัวนั้นมาแล้ว
ผ่านมาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะนั่งกันทำไม
แต่เรารู้ว่าตัวนั้นมันไม่พาเราไปถึงในจุดที่เราอยากจะไป
อ่า ใช่
มา
มันเป็นแค่แนวทางระดับเริ่มต้นที่คุณจะต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ที่คุณคำนวณเป็น
อืม ครับ
พอต่อไปแล้วคุณอาจจะไม่ต้องคำนวณละคุณไปบวกลบคูณหารได้ละ
กูเป็นละ ทำมาจนรู้เรื่องละ
คุณไป คูณแคลอรี่เกินคุณจะไปลดอาหารหรือคุณจะไปเพิ่มความหนักหน่วงในการเล่นมาเรื่องของคุณละ
หรือบางคนไปเลือก cardio
อ่า แล้วแต่อ่า
อะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่บางคนทำแต่มันจะมีสูตรอะไร IF นู่นนี่นั่นจำกัดเวลาอาหารนิดนึงจะได้กินได้ลดลง
อ่า ถูกต้อง หรือจะใช้เวลาในยิมมากขึ้นมันก็ค่าเท่ากัน
ก็แล้วแต่ของเขา อืม แต่มีอีกประเด็นหนึ่งที่อาจจะเป็นประเด็นใหญ่นิดนึงก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ
กลายเป็นพอดแคสต์แล้วนะ
พอดแคสต์จริงๆมันเหมือนพอดแคสต์แล้ว ก็คืออาจจะเป็นเรื่องสารเหนือธรรมชาติบางอย่าง
อ่า
อันนี้เราก็ต้องมีความรู้ในการใช้ในการ
อ่า
take มันไม่ใช่ว่าเอ้ยเรา take ไปแล้วก็แบบว่า
อันนี้พูดได้ใช่ไหม
พูดได้พูดได้พูดได้นี่เต็มที่เลยนี่ช่องผมเต็มที่เลย
อ่าโอเค ได้อยู่แล้วคือหมายถึงว่าใช้มันก็ต้องมีความรู้ในการใช้ด้วยครับแล้วก็รู้ด้วยว่าร่างกายเราเนี่ยเหมาะกับอะไรตัวไหนเราไม่ใช่ว่าจะต้องไปตามคนนั้นคนนี้
ความรู้ในการใช้อะไรอย่างเงี้ยพี่ อืม อืม
stack ในดวงใจ stack ที่ดีที่สุดสำหรับผมไม่มีนะไม่มี stack มันแล้วแต่
อืม อืม
cycle ต่อ cycle คำว่า cycle ผมไม่ใช่ว่า
อืม
cycle หยุด4 เดือนแล้วพักด้วย
อืม
cycle ต่ออีก cycle หนึ่งเปลี่ยน stack เปลี่ยน stack ไปเรื่อยไม่มีหยุด
อืม คือถ้าเรารู้ว่า
อืม
เราทำมาเนี่ยเรากินมาแบบนี้เราใช้แบบนี้
ใช่
แล้วอ่ะแต่พี่เล็กก็มีการตรวจเลือดตรวจอะไรเป็นประจำประจำตลอด
ตรวจสิครับตรวจ เพราะว่าทุกคนจะต้อง ไปดูแลสุขภาพอยู่แล้วในการไม่ว่าจะเป็นการคุณจะออกกำลังกายคุณจะสายธรรมชาติหรือคุณจะสายวิทยาศาสตร์หรือคุณจะมีตัวช่วย
อืม
ทุกคนต้องตรวจสุขภาพ
อืม ครับ
ปู่ย่าตายายอยู่บ้านกินผักกินหญ้าก็ต้องตรวจสุขภาพ
อืม อืม
ทุกคนต้องตรวจสุขภาพปีละครั้งสองครั้งอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติฉะนั้นไม่ต้องมาถามเลยว่า
อืม อืม
ใช้นี่ใช้ตัวช่วยต้องตรวจสุขภาพไหมต้องตรวจอยู่แล้ว
อืม
ฉะนั้น คุณจะธรรมชาติหรือคุณไม่ธรรมชาติทุกอย่างมันก็ต้อง based on สุขภาพในการตรวจเลือดตรวจเลือดเลยก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่ชี้วัดว่าสุขภาพคุณเป็นยังไงถ้าสุขภาพคุณไม่ดีคุณก็ต้องแก้แต่ทีนี้ว่าแก้เนี่ยแก้ที่ไหน
อืม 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 อืม
บางคนก็ไปแก้ที่อาหารบางคนก็ไปแก้ที่ผลิตภัณฑ์ที่คุณใช้
อืม ครับ
คุณใช้ผลิตภัณฑ์ ที่มาตรฐานไหมหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้เรื่องเลยเป็นพิษต่อสุขภาพคุณเองสุขภาพคุณก็แย่แย่จากผลิตภัณฑ์
อืม อืม ใช้ overdose ไปอีกอะไรก็
เออ คุณก็ต้องมีความรู้นิดนึงอ่ะไม่ใช่ว่าคุณไม่รู้เลยเลยใช้ตามเขาแล้วคุณก็แก้ไม่เป็น
อืม อืมมันก็เป็นการที่แบบคุณอัปเดต knowledge ตลอดคุณ
ใช่
checklist ตัวเองตลอดเวลา
ถูกต้องอืม
ฉันกินแบบนี้ฉันทำแบบนี้แต่ฉันน่ะไปหักลบกับการออกกำลังกายของฉันอะไรแบบนั้นจนมันเอ้ยอยู่ในจุดที่
อืมอืม
balance ว่ะ
ถูกต้องงั้น
กูมีความสุข
ต้องมีสติแล้วต้องมีความรู้ด้วยแล้วต้องไม่ไปตามใครจนสุดโต่งเรา
อืม เราควรจะเขาเรียกว่าสังเคราะห์ความรู้ด้วยตัวเองได้
ใช่
นะแบบว่าเรา
อย่าไปเชื่อคนเยอะมาก
ประมาณนี้
คร่าวๆมีอะไรก็ พิมพ์ถาม
ถามกันสองคนก็ได้ตอบกันได้
ไม่ ถามชินไม่ใช่ว่าผม
ถามพี่เลถามพี่เลได้ครับไม่เป็นไร
มีอะไรเลยก็ไปคุยกันในเพจแล้วกันวันนี้ก็ขอแบบสบายๆแต่ดูแล้วจะหนักนะเนี่ย
โอเค เนาะ งั้นเรามาเริ่มกินกันคืออาหารนี่มายังไม่หยุดเลยนะ <laughs> ตั้งแต่เริ่ม
อาหารที่เสิร์ฟยังไม่หยุดเลยแต่เรายังไม่เริ่มกินเลยครับ
ตั้งแต่คุยมา โอเคครับก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ
เดี๋ยวเจอกันครับผม
สวัสดีครับ